สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปที่ 5 ของวันนี้นะคะ วันนี้จะหลายคลิปแน่เนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์มาบ่พร้อมกันนะคะ แม่เพนก็จะได้แยก ถ้าว่าเฮ็ดคลิปเดียวมันก็ยาวเกินไปนะคะ FC ก็เลยได้แยกแบบนี้บ้างเนาะ FC ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็จะดีไปอีกแบบบ่เนาะ เทื่อละสี่ห้าอาจารย์ลงพร้อมกันจั่งซี้นะเนาะ ก็ดีแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีหลายคลิปก็ย้อนว่ามีสองแนวทางนะคะ วันนี้มีทั้งลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ ส่วนลาวพัฒนานะคะ แม่เพนได้ลงคลิปไปครบจบทุกสำนักแล้วเนาะค่ะ แต่ละสำนักจะอยู่คลิปใดให้ FC ทางช่องไปเลื่อนเบิ่งแล้วก็ฟังคลิปให้จบนะคะ ผู้ใดถ้าของอาจารย์ใด สำนักใดอาจารย์ใดเนาะ ก็ฟังคลิปให้จบทุกคลิปด้วยนะคะเนาะ ส่วนฮานอยเนาะค่ะ แม่เพนได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะหกสำนักด้วยกันเนาะ ส่วนคลิปนี้จะมีห้าสำนักนะคะ ฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมของสี่เซียนแล้วก็ของสุดใจพารวยนั่นเองเนาะ ฮานอยรวมในคลิปนี้มีห้าสำนัก ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งห้าเซียนห้าอาจารย์ด้วย แล้วก็ให้แม่เพนด้วย ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วนะคะ กะบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ แม่เพนจะพา FC ไปเบิ่งผลงานของสี่เซียนแล้วก็ของสุดใจพารวยว่าเมื่อวานนี้เข้าบ่หรือบ่เข้ากะไปเบิ่งนำกันนะคะ เฮามาเบิ่งของผลฮานอยก่อนเนาะ ผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 693 ล่างออก 47 ส่วนฮานอยปกติบนออก 666 เบิ้ลนะคะ FC แล้วก็ล่าง 64 ส่วนฮานอย VIP ให้ออกที่ 623 ล่างออก 57 นั่นเองค่ะเนาะ มาเบิ่งของพี่พหัสเมื่อวานนี้หลุดนะคะ FC 1 กับ 0 บ่มาจักตัวนะคะ FC หลักร้อยก็บ่มาเลยเนาะ เมื่อวานนี้หลุด หลุดหมดเลย ไม่มาสักตัวเลยค่ะ ส่วนของเซียนอุดร วิ่งรูด 7 กับ 9 มาทั้งตัวเด่นและตัวรองนะคะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่มาชุดรองนะคะ 1 ฮานอยมาฮานอยแรกเลยเนาะ ก็คือ 93 บนของฮานอยพิเศษตรงๆ ค่ะเนาะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 3 รอง 1 มาที่ 3 นะคะ ตัวเด่นจับคู่ให้เข้าที่ 32 เนาะค่ะ เลขออก 23 บนของนอยพิเศษ 3 ให้ฮอด 38 แทนที่สิให้ 39 เนาะ สิได้สองฮานอยนะคะ เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูด 9 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าชุดรอง เข้าที่ 93 ตรงๆ บนของนอยพิเศษ หนึ่งฮานอยนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของสุดใจพารวย วิ่งรูดเด่น 9 9 มาฮานอยแรกเลยเนาะ จับคู่ก็เข้าที่ 93 ตรงๆ ค่ะ บนของนอยพิเศษนะคะ กะเฮาได้ผลงานทั้งห้าสำนักแล้ว มาเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันต่อเลยเนาะ กะผู้ใดบ่เข้าเมื่อวานนี้กะขอแก้มือให้ได้เด้อนะคะ อ่ะ มาเอาของพี่พหัสกันก่อนนะคะ สำหรับฮานอยรวมวันนี้ พหัส Channel วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ วันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 3 จับคู่ให้มี 28 29 กับ 38 39 สี่คู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ทางบ้านบากก็จะได้ไปส่งอีกศพหนึ่งนะคะ อีกงานหนึ่งเนาะ นี่ไปป่าอีกงานหนึ่ง เมื่อวานนี้เอาเด็กน้อยที่จมน้ำไป มื้อนี้ก็เป็นผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่าก็เพิ่นเสียก่อนเด็กน้อยจมน้ำเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้เอาคนที่เสียรุ่นไปก่อนนะคะ มันก็เลยเป็นแบบว่าเอาผู้ที่เสียรุ่นไปก่อน ก็เลยติดวันพระเพิ่นก็เอาไปเนาะ เพราะว่าเอาไว้หลายมื้อแล้วนะเนาะ มื้อนี้ก็ได้จะไปส่งยายเพิ่นเนาะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวแต่ละครอบครัวนั่นแหละเนาะ การสูญเสียก็ต้องเกิดขึ้นกับทุกครอบครัว แต่ว่าเราก็ต้องทำใจนะคะ บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะ ทั้งอุบัติเหตุหรือความจากเป็นหรือจากตายนั่นแหละเนาะค่ะ FC เนาะ บ่เว้าหลายดอก เว้าเรื่องแบบนี้มาแล้วมันเศร้า อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขเฮาดีกว่านะคะ สำหรับของพี่พหัสเมื่อวานนี้ หลุดกระจุยกระจายไปเลย วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุด ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่น 2 กับ 3 จับคู่ 28 กับ 29 38 กับ 39 นะคะ สี่คู่เองเนาะ อ่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรนะคะ ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 6 รอง 7 จับคู่มี 61 65 71 75 โอ้ บ่แม่นเนาะ 61 65 71 78 เน้นที่ 61 กับ 65 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนอุดรเข้าบอ เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้า 1 ฮานอยนะคะ มา 93 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ วันนี้เซียนอุดรวิ่งรูดให้มาเด่น 6 รอง 7 จับคู่มี 61 กับ 65 71 กับ 78 เน้นที่ 61 กับ 65 นะคะ แคปหน้าจอเอาของพี่ประหัสและเซียนอุดรก่อนนะคะ สำหรับฮานอยรวมสี่เซียนเนาะ กับของสุดใจพารวยได้ไปแล้วสองสำนัก ยังอีกสามสำนักนะคะ รอลุ้นกันว่าจะได้ตัวใดมาฝากกันเนาะ ไปต่อเด้อค่ะ มาค่ะ เอามาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลย สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้ก็วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 40 41 43 ชุดรอง 20 21 แล้วก็ 23 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของเซียนโคราชเข้าอยู่เนาะ ให้มาวิ่งรูดเด่น 3 รอง 1 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 3 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอย ชุดเน้นให้มา 32 เลขออก 23 ล่าง บนของนอย VIP เนาะ นี่ค่ะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 40 41 43 แล้วก็ชุดรอง 20 21 และ 23 นะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 7 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 71 76 78 ชุดรอง 31 36 แล้วก็ 38 นั่นเองค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่เข้าอยู่นะคะ จับคู่เข้า 1 ฮานอยมาที่ 93 บนของนอยพิเศษ 1 ฮานอย ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะ มา 9 ตัวรอง วันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 7 รอง 3 จับคู่ 71 76 78 ชุดรอง 31 37 31 36 แล้วก็ 38 นั่นเองค่ะเนาะ แคปหน้าจอของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่นะคะ โอเคนะคะ FC ได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะ มาปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวยกันดีกว่าเนาะ อ่ะ สุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวเนาะค่ะ มีหกคู่เหมือนเดิมเนาะ 74 75 76 แล้วก็ 94 95 96 นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวานของสุดใจพารวยวิ่งรูดมา 1 ฮานอยนะคะ 9 มาบนของนอยพิเศษ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้า 1 ฮานอยเนาะ ก็คือ 93 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้ ให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียว จับคู่ 74 75 แล้วก็ 76 94 95 และก็ 96 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ FC แคปหน้าจอ เอาแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้นะคะ ก็วันนี้เนาะแม่เพ็ญก็ได้นำเสนอแนวทางให้กับ FC ข้างช่อง บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนา ลาวคักๆ ของทุกๆ สำนัก ทุกๆ อาจารย์ให้ครบหมดแล้วนะคะ ให้ FC ทั้งช่องเลื่อนลงไปเบิ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้แม่เพ็ญลงทั้งหมดไปห้าคลิปนะคะ FC ลงทั้งหมดไปห้าคลิป คลิปลาวพัฒนาสามคลิป คลิปฮานอยสองคลิปนะคะ ให้เลื่อนเบิ่งเด้อจ้าเนาะ เพราะว่า FC หลายๆ คนจะถามหานะคะ เพราะว่าบางเทื่อลงก่อน คลิปอื่นทับถมไปจั่งซี้บ่เห็นเนาะ ให้เลื่อนลงไปเบิ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญนะคะ ขอให้ถูกบนถูกล่าง แล้วก็แตกสามตัวตรงๆ เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะ ผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวนะคะ จิ้มไปได้ค่ะที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เปิดร้าน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ FC อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ